การแพทย์จีโนมิกก็คือการแพทย์ที่นำเอาข้อมูลจีโนมิกของเราเนี่ยเข้ามาช่วยวินิจฉัย หรือว่าเลือกการรักษาที่เหมาะสม รวมถึงการทำนายความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ข้อมูลจีโนมมันเป็นข้อมูลขนาดใหญ่ มนุษย์เรามีข้อมูลจีโนมอยู่ประมาณ สามพัน ล้านตำแหน่ง สาเหตุที่เกิดโรคจริงๆอ่ะมันคือเพียงแค่ หนึ่ง หรือ สองตำแหน่งเท่านั้นเองจะทำยังไงดีอ่ะถึงจะย่อยไอ้ข้อมูล สามพัน ล้านเนี่ยให้เหลือข้อมูลเพียงแค่ หนึ่ง หรือ สองตำแหน่ง ดังนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์ AI ถึงมีบทบาทสำคัญมากๆในการที่จะเข้ามาช่วยทำการสกัดเอาสิ่งที่สำคัญหรือสิ่งที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นเมื่อเราได้ข้อมูลจีโนมที่ตรงเป้าตรงประเด็น ข้อมูลของตำแหน่งของการกลายพันธุ์ที่เป็นสาเหตุ แพทย์จะสามารถให้คำวินิจฉัย และเลือกการรักษาที่เหมาะสม NAC หรืองาน NSTDA Annual Conference เราจะจัดในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มีนาคมที่จะถึงนี้ ถ้าเกิดว่าเข้ามาเยี่ยมเราครับ ก็จะได้เจอกับซอฟต์แวร์ที่เราได้พัฒนาขึ้นมา เรามีโครงสร้างพื้นฐานเรามี เอช พี ซี ซึ่งเราออกแบบมาเองที่เหมาะกับการเข้ามาช่วยในการวิเคราะห์วินิจฉัย เรายังมีประสบการณ์ในการวิเคราะห์ข้อมูลของจีโนมของคนไทย ปัจจุบัน ห้าหมื่น คนแล้ว ซึ่งเป็นข้อมูลที่ไม่เคยมีใครในโลกทำมาก่อน สวทช เราเป็นคนแรกเลย ที่ได้มีโอกาสได้เอาข้อมูลของจีโนมของคนไทยเนี่ยเข้ามาทำการวิเคราะห์และทำการย่อยและช่วยแพทย์ในการทำให้เขาเนี่ยวินิจฉัยให้ตรงเป้าตรงประเด็น และก็แม่นยำมากขึ้น ถ้าใครสนใจเทคโนโลยีการแพทย์จีโนมิกส์มาคุยกับเรา เพราะเราเองเนี่ยจะเป็นหนึ่งใน Key Component ที่ช่วยทำให้ธุรกิจทางด้านการแพทย์จีโนมิกส์ทางด้าน Wellness ที่ใช้จีโนมิกส์ของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้
Okay.